ครับ
Friend of Longines ปีที่สองแล้วเป็นไงบ้าง
ครับผมก็เป็น Friend of Longines มาเป็นปีที่สองแล้วครับ ก็ปีนี้นะครับก็พิเศษมากๆครับ เพราะว่าทาง Longines ก็มาเปิดเป็น Longines Spirit Pop-up Store ที่ Central World ครับผมวันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาเอ่อมาเปิดครับ แล้วก็มาบอกเพื่อนๆให้มาช็อปกันเยอะๆครับ
จริงๆมันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของโออยู่แล้วในความวินเทจอะไรยังไงคะ
เขาบอก
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆนาฬิกา Longines เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของโอเพราะว่าโอเองเป็นคนที่ชอบนาฬิกาครับแล้วก็ชอบพวกเอ่อเครื่องยนต์กลไกอะไรเงี้ยครับชอบชอบรถชอบมอเตอร์ไซค์แล้วก็นาฬิกา Longines เนี่ยเป็นเอ่อจิตวิญญาณของแบบว่านักบุกเบิกอยู่แล้วอะไรเงี้ยของการเดินทางของอะไรเงี้ยครับซึ่งเอ่อมันก็เข้ากับเราครับแล้วก็ช่วงนี้ Longines เขาทำนาฬิกาที่เป็น heritage ค่อนข้างเยอะ ซึ่งมันจะย้อนกลับไปในยุคก่อนๆครับก็ได้ได้ใส่นาฬิกาที่แบบหน้าตาเหมือนในยุคที่แบบเอ่อสมัยก่อนเขาใส่กันซึ่งมันสวยมากๆครับ
ความ
เราถือว่าติดตัวเลยไหมเป็นเครื่องประดับที่ต้องติดตัวตลอดเวลา
ตอนเด็กๆไม่ค่อยครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้เลยครับ คือออกจากบ้านก็ต้องมีนาฬิกาครับ เพราะว่าแบบเหมือนถ้าไม่เอามารู้สึกขาดอะไรไปอย่างหนึ่งครับ
ความพิเศษของที่นี่มันยังไงบ้างคะ
อ่า pop-up store ที่นี่
ความพิเศษของที่ Pop Up Store นะครับ ที่ Spirit Pop Up Store ที่ Central World เนี่ยก็คือจะมีนาฬิกา Longines ที่มาจากเอ่อ museum นะครับจากพิพิธภัณฑ์ของของ Longines ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งเอ่อได้ได้เห็นโอ้มีโอกาสได้พาทัวร์ตะกี้นะครับซึ่งแบบนาฬิกาแบบสวยมากๆ สภาพดีมากๆ แล้วก็เอ่อไม่ได้ง่ายๆครับที่จะออกมาจากพิพิธภัณฑ์เพราะเราจะเห็นนาฬิกาพวกนี้อยู่ในหนังสือต่างๆ มากกว่าไม่เคยเห็นตัวจริงเขาอะไรเงี้ยครับ
อ่ะเชิญชวนหน่อยโอ้สำหรับแฟนๆ Longines จะได้มา
คนที่จะมาชมมาดูอะไร
ครับก็อยากให้มาที่
สัมผัส
Central World นะครับที่งานของ Longines นะครับเอ่อ Spirit Pop Up Store ของ Longines นะครับที่ Central World เพราะว่าเอ่อในงานเนี่ยก็จะมีนาฬิกาแบบเก่าๆ แล้วก็จะมีนาฬิกาใหม่ๆ ที่แบบว่าเป็นทำแนวย้อนนะครับเป็น Heritage เยอะมากแล้วครับซึ่งเอ่อวันนี้ผมว่าเยอะที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาแล้วครับแล้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ หก เดือนนะครับก็รีบมาเลยครับผมเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่พอ
อา
หก เดือนแล้วอาจจะไม่ได้มาอีกแล้วฮะ
อา
แล้วก็ในในงานก็มีแบบมีความรู้แล้วก็มีเอ่อความเป็นประวัติศาสตร์ของ Longines ของนักบุกเบิกของ
อา
Longines ด้วยครับ
อะฮะอะย้อนไปต้นเดือนวันเกิดที่ผ่านมาหน่อยเป็นยังไงบ้างคะปีนี้น้องโอ้
ไปนะ วันเกิดที่ผ่านมาโอ้
เอ่อวันเกิดปีนี้ก็พาแม่ไปกินข้าวครับผมไปทานพาไปทานข้าวกับแม่ครับ
ยังคงเป็นความเรียบง่ายมาตลอดเวลาสำหรับวันเกิดเรา
ครับผม
เออ
ก็อืมช่วงนั้นก็ถ่ายละครด้วยครับแล้วก็เอ่อว่างอยู่ไม่กี่วันครับก็เลยเอ่อมีโอกาสก็เลยไปใกล้ๆครับก็ไปกินพาแม่ไปทานข้าวเฉย
จริงๆเรารู้สึกว่ามันเป็นวันพิเศษหรือยังไงขนาดไหนไหมคะสำหรับโอ
ๆก็พิเศษครับก็วันเป็นวันที่แบบเอ่อพิเศษสำหรับเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นไปพวงมาลัยไปไหว้คุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็ก็เอ่อถือพวงมาลัยไปไหว้แม่นิดนึงครับ
ปกติเราทำแบบนี้ทุกปีเลยไหมคะกับการแบบเออไหว้คุณแม่อะไรแบบเนี้ย
เออจริงๆก็ ไม่ได้ทุกปีครับแต่ถ้านึกได้ก็จะทำครับ
อย่างผู้ชายหลายคนก็จะแบบเขินๆหน่อยในการที่จะแบบกราบคุณแม่แสดงความ
ผมก็เขินครับแต่ก็ต้องทำครับพี่เพราะว่าเราแบบโอ้ว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องทำอ่ะถ้าเราถ้าเราไป แบบเรา ผมว่าคือเขาบอกว่าเคยมีคนสอนผมว่าคือพระที่บ้านสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยเออเราต้องไหว้แม่ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็คือแม่ก็มีแต่สิ่งดีๆให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าแม่ก็อวยพรด้วยอะไรเงี้ยครับผม
แม่ให้พรว่าไง
ตก
แล้วถ้าถ้าแม่โชคดีแม่อาจจะให้ตังค์ด้วยเออ
อะโอ้ แม่ให้พรว่าไงปีนี้โอ้
เออตก
แม่ก็บอกให้โชคดีให้ให้แบบว่าให้ให้แข็งแรงอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ให้มีมีกำลังในการแบบทำงานต่อไปอะไรเงี้ย
อ่า ขอพรอะไรให้ตัวเองไหมโอ้อะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงครับอยากให้แม่อยู่กับเราเป็นนานๆอะไรเงี้ยอืม
อ่า ไม่ได้มีของขวัญพิเศษอะไรให้ตัวเอง สำหรับปีนี้
สำหรับผมอะครับ
อ่าฮะ
เออผมก็มีอยู่เรื่อยๆครับพี่ก็เป็น จะเป็นเป็นอะไหล่รถเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ของขวัญผม
ไม่ต้องรอ
อ่ายังชอบอารถเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เออกับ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 คนรู้ใจเรา
ใหญ่อ่า
ครับ
จันจิเขามีอะไรให้ไหมคะ
การจันจิได้มีไปฉลองอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเขาก็เออมีครับแต่ว่าเหมือนเขายังไม่ให้เลยครับใช่ครับ
อ่ะทวงไม่ทวงไหม
ผ่านมาละสองเออ
ต้องทวงแล้วนะ
เขากำลังประดิษฐ์ประดอยอยู่ผมไม่รู้ว่าอะไรเหมือนกัน
แสดงว่าเป็นของที่เขาจะทำเขาด้วยตัวตัวเองเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเขาเป็นคนชอบทำอะไรเอง
คือเขาบอกเราไว้ว่าเอ้ยจะมีแต่กำลังทำอยู่หรืออย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกรอไปก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็เออรอมานานแล้วเนี่ยตอนนี้จะหมดเดือนแล้วเนี่ยครับพี่
เออจริงลุ้นไหมคะว่าแบบเอ้ยมันจะเป็นอะไรหรือว่าพอรู้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ครับเขาเขาจะเป็นคนชอบแบบ handmade อะไรเงี้ยชอบทำทำด้วยตัวเอง
อืม
แสดงว่าเขาเป็นคนใส่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆการซื้อมันง่ายกว่าที่เขาเลือกที่จะทำเองอะ
อาใส่ใจรายละเอียด
ใช่ครับแต่บางทีซื้อก็ได้ <laughs> ล้อเล่นคือเขาเป็นคนแบบชอบทำแบบนี้ครับแบบว่าเป็นคนแบบชอบทำเอง
แต่เราไม่ได้ขออะไรใช่ไหมว่าพี่อยากได้อันนี้อันนี้อันนี้
ไม่ได้ขอครับ
เออ
อืม
ช่วงหลังๆมีเจอกันบ้างไหมโอ้
แต่ที่เขา
เจอครับเจอบ้างครับ
เป็นไงบ้างฮะตอนนี้
ตอนนี้ก็น้องเขาถ่ายละครครับผมโอ้ก็ก็ต่างคนต่างยุ่งครับ
ได้อ่านที่เขาเขียนอวยพรในไอจีไหมหลายคนรู้สึกหวานมาก
แบบขอบคุณที่มีแบบ
เออ
โลกนี้ที่โลกนี้มีพี่โออยู่บนโลกใบนี้
พี่โออยู่บนโลกวันนี้อะไรอย่างงี้
โอ้โหครับผม
<chuckles>
เห็นแล้วครับพี่
ตอนที่อ่านแล้วรู้สึกยังไงคะ
เออเป็นไงเราเขินไหม
ก็ดีครับก็ก็ก็เป็นแบบความรู้สึกดีๆต่อกันอะไรเงี้ย
เออ
เราเม้นกลับว่าไง
ฮะ
เราเม้นกลับว่าไง
ครับ
ขอบคุณครับอะไรประมาณนี้นิดหน่อยครับ
อา
เออจริงๆจริงๆคู่เราก็ยังคงเป็นความไม่หวือหวาไปเรื่อยเรื่อยๆอย่างนี้
เออ
ครับ
มันดีใช่ไหมครับโอ้
ดีครับพี่
เออแต่ว่าแฟนๆรู้สึกว่าอยากเห็นเยอะ
ครับ
อย่างอย่างความรูปคู่อ่ะก็ยังไม่
อะไรนะพี่
ๆเออพวกพี่อย่างเงี้ยอยากเห็นเยอะๆอยากเห็นแบบ
เคยแบบเห็นแบบชัดเจนอะไร
หรอพี่ อืม
ในความรู้สึกของโอมันคือมันยังไงคะมันไม่ใช่หรือมันยังไงคะ
ไม่แนวเหรอไม่แนวเรา
ไม่ได้ซีเรียสอะพี่ไม่ได้ว่าว่าต้องต้องต้องเปิดอะไรเงี้ยเออ
เออคือเหมือน
แต่ก็เปิดนะเปิดแบบไม่เปิดอืม
แบบ
คือเหมือนคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าอะไรยังไงแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องแบบมาตอกย้ำด้วยรูปภาพอีก
ครับ ใช่ใช่ครับอืม
แต่มันจะไม่มีสักครั้งหนึ่งเลยเหรอแบบว่าเออสักครั้งหนึ่ง
สักครั้งหนึ่งนะครับไม่แน่ครับแต่ถ้าตอนนี้ยังไม่มีครับผม
เออ <chuckles> เออแล้วปีใหม่นี้ล่ะครับมี plan ไปเที่ยวไหนอะไรยังไงกัน
เออปิด
ปีใหม่นี้ก็ยังไม่ยังไม่มีแผนไปไหนเลยครับก็คงคงจะอยู่บ้านครับพี่ <laughs> ยังไม่ไม่รู้จะไปไหนครับ
อืม
ช่วงนี้อันตราย
อืมไม่ได้จะไปนัดไปเขาดงเขาดาวกัน
คงไม่ได้ไปครับพี่เป็นคนแบบว่ากลัวเขาดาว
ทำไมอะ
ไม่
ครับพี่
จะเข้าดาว
ไม่เที่ยวที่ราชการ
กลัวคนเยอะกลัวคนเยอะ
อ๋อ
ตั้งใจจะเข้าดาวที่ไหนโอ้ที่บ้านเหรอ
ที่บ้านครับหน้าทีวี ครับพี่
จะจะมีใครเป็นเพื่อนเข้าดาวนะทีวี
เออไม่รู้เหมือนกันครับพี่อาจจะคนเดียว
อ่า
แต่เปิดปีใหม่มาปีหน้าก็จะได้เจอผลงานโอ้
ใช่ครับก็ก็เร่งถ่ายละครอยู่ครับช่วงนี้ครับ
ด้วยความลุคเปลี่ยนลุคตอนนี้แบบผมยาวอะไรเงี้ย
เออลุคเซอร์
เออดูเซอร์
มันก็คือด้วย character
เซอร์
เซอร์
ละครใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างคนทัก
เป็นไงกับลุคใหม่
ดูแบบว่าดูเซอร์เซอร์ดูไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
มันก็อาจจะแบบอีกลุคนึงของโอ้อะไรอย่างเงี้ย
คนก็จำไม่ค่อยได้ครับเดินไปไหนคนก็งงๆครับก็ก็ดีครับพี่
เออ เออ
เออ
อืม
แต่คนเขาบอกไหมว่ามันก็ดูเท่ดีนะอะไรอย่างงี้ดูแบบว่าเป็นอีกแนวหนึ่ง
ก็มีคนบอกครับพี่ก็มีคนชอบอะไรเงี้ยครับอืม
อย่างตัวโอ้เองล่ะถ้าสมมติว่าจบละครแล้วอยากจะ ไว้ไปเรื่อยๆไหมอะไรอย่างงี้
ก็ไม่แน่ครับผมอาจจะไว้ถึงแบบ ประ
อืมโอ้
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
นะ
ไม่ครับพี่ก็ผมว่าคงตัดอะครับพี่
เออ
อืมเพราะเราเรา ปกติเราชอบตัดผมสั้นครับพี่
อ๋อ
ใช่
คือมันจริงๆถ้ามันไม่ได้ด้วยละครมันก็อาจจะไม่ได้แบบ
งาน
ใช่ครับด้วยด้วยงานงานมากกว่า
งานละครปีหน้าแล้วมีผลงานอะไรบ้างสำหรับปีหน้า
เออปีหน้าก็น่าจะได้ชมคือเธอครับ
อืม
ครับผม
จะมีงานหนังไหมครับปีหน้าสำหรับโอ้เอง
มีครับมีครับแต่ว่ายังยังยังไม่รู้เดือนไหนครับ
อืมเป็นเรื่องอะไรยังไงโอ้
เอ
น่าจะ
อเรื่องเดี๋ยวรอรอบอกอีกทีแล้วกันนะครับผมใช่ครับ
เป็นเรื่องนี้คือถ่ายเสร็จแล้วหรือว่ายังไม่ได้
ถ่ายเสร็จแล้วครับถ่ายเสร็จแล้ว
จะเซอร์ไพรส์ไหม
จะเซอร์ไพรส์ไหมจริงๆอ่ะ
อาจจะเซอร์ไพรส์ครับ
ไม่ใช่หนังภาคต่อใช่ป่ะไม่ใช่ภาคต่อ
<laughs> เดี๋ยวรอดูครับพี่ ผมก็อาจจะเซอร์ไพรส์ครับผม
โอเคนะจ้า
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ครับพี่ขอบคุณครับ